ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดโครงการ Smart Idol Camp โดยมีน้องๆเยาวชนในจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการน้องๆก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย เพื่อเป็นการฝึกฝนตนเอง ทั้งกายและใจ ผ่านบทฝึกในกิจวัตรประจำวัน ตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นทางมาแห่งบุญกุศล และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งและดี มีศีลธรรมสืบต่อไป ถือเป็นการเชื่อมหลัก บ้าน โรงเรียน วัด ให้กับนักเรียน เพื่อเป็นหลักการใช้ชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับการอบรมในครั้งนี้ เด็กๆทุกคนได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน พร้อมทั้งรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ซึ่งบรรยากาศการอบรมเป็นไปด้วยความสนุกสนาน โดยทุกคนต่างประทับใจที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งอยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ